การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ถือเป็นภารกิจส่วนหนึ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อย ตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการสนับสนุนภารกิจในการป้องกัน บำบัด รักษา ฟื้นฟู และติดตามดูแลผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ป่วยยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษาฟื้นฟู
ครับในนามของท้องถิ่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำตามนโยบายหลักๆก็เป็นแนวทางของกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะเอิญในพื้นที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีมูลนิธิอยู่หนึ่งมูลนิธิก็คือมูลนิธิหลวงตาน้อยซึ่งดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็เด็กที่ติดยาในตรงนี้เนี่ยในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลสายยาเนี่ยก็ได้มีส่วนในการที่จะสนับสนุนนะครับลงไปช่วยดูแลด้านอุปกรณ์แล้วก็ด้านของงบประมาณให้กับอำเภอเจ้าหน้าที่ต่างๆเส้นงบประมาณอย่างเงี้ยอุปกรณ์ในการตรวจยาเสพติดพวกนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกัน
ทั้งนี้เพื่อหยุดพฤติกรรมการใช้ยาเสพติด ช่วยให้ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตนเองในด้านต่างๆ ทั้งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อารมณ์ ความคิด สติปัญญา และเงื่อนไขทางจิตวิญญาณ ซึ่งรวมถึงการประเมินอาชีพ การศึกษา ภายใต้การควบคุม กำกับ ดูแลอย่างเคร่งครัด เพื่อให้การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเพื่อเป็นการคืนคนดีกลับสู่สังคม พบเบาะแสยาเสพติด ร้องเรียน ร้องทุกข์ ขอคำปรึกษา หรือแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงแพร่ระบาด COVID-19 โทร 1567 ศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข